อันนี้ก็สิมาเบิ่งนะครับฮอดฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วครับข้าวนาปังเฮานี่แหละครับ ต้นเตี้ยดีอยู่ครับ แต่ก็ดีครับนี่แหละ ขนาดเม็ดเนาะขนาดห่วง เป็นข้าวเจ้าครับ เป็นมะลิเนาะมะลิปังเฮานี่แหละครับ เขาสี่เดือนครับ บริเวณเราเฮ็ดกับประมาณหกไร่ครับ พามาเบิ่งนี่ครับ พอกันแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วข้าวนาปังนี่เฮ็ดปีแรกนี่ผมซ้อมเบิ่งเนาะมันงานใดที่มันแก่ก่อนก็สร้างครับ สุดท้ายแล้ว หนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นี่ มันสิแก่ทันกันคือเก่ามันสิไล่กันคือเก่าครับ หนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นี่ มันสิแก่ทันกันคือเก่าครับบ่ต่างกัน มันสิถ่ากันไหม อันซุมแก่ก่อนกับว่ามันสิแก่กว่ากันหลายก็บ่ครับงานนี้นี่แก่ก่อนเป็นหนึ่งอาทิตย์เลย อันตอนนั้นพวกหมู่นี้นี่เขียวๆอยู่ สุดท้ายแล้วสีซ้ำกันเลยเด้ครับนี่ แก่ก่อนหนึ่งอาทิตย์นี่พอเกี่ยวตั้งแต่งานนี้นี่ พอเกี่ยวตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว นี่ครับ <laughs> วันนี้มางานนี่ สีซ้ำกันเลยถ่ากันคือเก่าไหมครับ เข้าไหมแต่อยากหมายว่าเออ เอา เฮ็ดหยังกะสิบหูบ่เท่าเคยนะครับสิบเขยบ่เท่าบ่เฒ่า คือเพิ่นว่าล่ะเฮาก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาก็สิเรียนรู้ประสบการณ์เฮาไปเรื่อยๆนำเนาะ อิหยังอิหยังก็บ่สู้ประสบการณ์ครับพี่น้อง ความรู้นี่เฮาสามารถศึกษาตามทันกันได้เนาะครับเนาะ ความรู้นี่เฮาบ่รู้เฮาก็ถามเฮาก็เรียนรู้แต่ว่า หั้นคำว่าประสบการณ์นี่ เฮาเฮ็ดจั่งใดก็ตามกันบ่ทันเดะพี่น้อง คำว่าประสบการณ์ เพราะว่าอายุเพิ่นหลายขึ้น ประสบการณ์เพิ่นก็เพิ่มขึ้นไปนำเนาะ นี่ครับจุ่มนี่ สังเกตว่าอันเขียวๆนี่เห็นบ่ครับกระเดื่อนนี่ อันนี้เป็นดำเนาะอันดำนี่มันเขียวไหมเขียวโดนก็เขา หว่านปกติเนาะ มันได้เขียวโดนกว่าครับเห็นบ่ แต่ว่าบ่เป็นหยังครับมันก็แก่แล้วล่ะเพราะว่ามันก็หางเหลืองแล้วเฮาก็สิเกี่ยวใส่กันไปเลยนี่ครับรวบใส่กันไปเลย โซนนี้งานนี้หญ้าหลากหลายจักหน่อยครับแต่ว่าอย่าไปเกี่ยวออกนะครับหันเกี่ยวออกนี่มันสิแตกขึ้นใหม่เด้อพี่น้อง อันนี้ขอแนะนำเนาะสำหรับผู้ใดเฮ็ด นาปังเนาะนี่ก็ได้ความรู้จากคุณว่า ในหญ้านี่ที่มันเกิดขึ้นแบบนั้นอย่าไปเกี่ยวออกครับ หันเกี่ยวออกแล้วมันสิแตกออกสองออกสาม อยู่แบบนั้นแหละดีแล้ว มันยังบ่ค่อยแตกสุดท้ายนี่นกสิมาจับเด้ครับนกมันสิบ่งอยในงานเขาเลยเด้นกมันสิมาจับมันสิมากินในหญ้าก่อน มันกินในหญ้าแล้วมันสิลง มากินข้าวครับมันสิจับอยู่ กกกอหญ้าก่อนนี่สิเป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง มันก็สิเป็นประมาณนี้ อย่าไปเกี่ยวออกครับไว้จั่งซั้นล่ะเดี๋ยวนกมานี่บินมันสิกินก่อน เดี๋ยวนี่สิ พาย่างมาเบิ่งงานที่เฮ็ดเอาบ่ทันครับ มีแต่หญ้าครับที่แจกกับสิหว่านแหละ มันเคิก ยากหลายอันหลายอย่าง ก็เลยพามาเบิ่งนาดำสวนหนึ่งครับ นาดำชุดนี้นี่สิเอาไว้เฮ็ดเป็นพันธุ์ครับ พันธุ์ฤดูปีต่อไปเนาะ เพราะว่าหยังเพราะว่าเขตพื้นที่นี่น้ำมันท่วมสองปีแล้ว ปีหน้าก็บ่คาดหวัง ว่านาปีนี่ มันสิอยู่รอดปลอดภัยอีกครับก็สิเอาพันธุ์ เพราะว่าก็สิเฮ็ดนี่แหละครับ สูบออกแล้วก็สิ สูบน้ำใส่นะครับ เกี่ยวข้าวก็เลยสูบน้ำใส่ แล้วก็สิเพิ่นมาปั่นตีดินเลย อันนี้ก็สิงานนี่นี่ เป็นข้าวดำครับพี่น้อง ข้าวดำพอดีนี่ก็โอเคอยู่นี่มันก็สิเขียวดีจังซี่แหละข้าวดำครับสิเป็นประมาณนี้ นะครับดำบ่ได้ไถเด้พี่น้องเหน็บเหน็บเหน็บไป พ่อกับแม่เพิ่นก็มาเหน็บทิ้งไว้ อันนี้ก็สิ เอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ครับงานนี้ สองงานนี้กับฟังหวยฟังนั้น จะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ต่อเลยนะครับ อันนี้ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ก็พอดีแหละบ่ได้ไปซื้อ นะครับก็ซอยลดต้นทุน ได้ประมาณหนึ่งอ่ะมื้อนี้ก็ อยู่ดีกินแซ่บค่อยมีดินอยู่ค่อยมีรูแทงครับ สุขสบายสุขูสุขคนครับ